คุณผู้ชมครับจันทบุรียังไม่ได้เล่าเลยมหาสารคามก็ยังไม่ได้เล่าเยอะมากเดี๋ยวต่อไปยันถึงตีหนึ่งเลยแล้วกันนะรายการสดจันทบุรีอ่ะดูจันทบุรีบ้างนะฮะ จันทบุรีก็เกิดการรวมตัวสองร้อยกว่าคน
อืม ค่ะ
เมเกิดอะไรขึ้นครับจันทบุรี
คือจันทบุรีค่ะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะผลคะแนนรวมอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเขาบอกมีคะแนนรวมมากกว่าบัตรดีความหมายคือบัตรเขย่งค่ะก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยเคลือบแคลงว่าทำไมคะแนนของผู้สมัครที่ถูกนับและเผยแพร่เผยแพร่ออกมาเนี่ยมันมีคะแนนมากกว่าบัตรดีที่ใช้นับหรือเปล่า
เออ ล่าสุดเนี่ยนริศเนี่ยเขาไปเฝ้าที่จันทบุรีเลยถูกไหม
ค่ะ
เพราะเขาอยากรู้เรื่องคะแนนเออเราเองเนี่ยทราบว่าจันจันทบุรีภูมิใจไทยกินนะเม
ค่ะ
ใช่ป่ะพรรคประชาชนแพ้
ใช่ค่ะ
และประเด็นก็คืออย่างล่าสุดเนี่ยผลคะแนนเขตหนึ่งจันทบุรีประกาศผลการเลือกตั้งออกมา กลายเป็นผู้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เขตอะไรเนี่ย
จันทบุรีสามเขตค่ะเป็นภูมิใจไทย
สามเขต ภูมิใจไทยฟันเรียบเลยสามเขต
ใช่ค่ะ
แต่เขาสงสัยเรื่องคะแนนก็คือพรรคส้ม
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วมันมีเรื่องบัตรเขย่งแน่นอนล่ะพรรคส้มเขาก็ต้องสงสัยเพราะเขาเป็นรอง ล่าสุดแล้วครับเจอข้อสังเกตอย่างคะแนนหรือแม้แต่จำนวนบัตร ล่าสุดเนี่ยบัตรทั้งหมดเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องขนหีบอีกเม
ค่ะ
จุดรักษาเก็บหีบจันทบุรีประชาชนทักท้วงว่าตามเวลาแล้วเลือกตั้งเสร็จแปดกุมภาต้องเอาหีบทั้งหมดมาเก็บไว้รักษาจุดเดียวกันซึ่งมีคลิปที่ชาวจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวเดินทางไปตรวจสอบพบว่าหีบคะแนนยังถูกเก็บอยู่ที่สำนักงานอำเภอไม่ได้ส่งคืนจังหวัดระยะทางห่างจากจุดเก็บหีบจังหวัดจันทบุรี อยู่ประมาณหกสิบกม.หรือประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
เขตสาม ค่ะ
เพราะอะไรเนี่ย อ๋อเปิดตู้ชลบุรี
เขตสามค่ะเมื่อกี้
ก็ไม่ใช่เป็นกล่องไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่เป็นกล่องไม่ใช่เหรอ
ประเด็นคือเอาอะไรมา
ก็มันเป็นโกดัง แต่ทั้งหมดอันนี้
บอกขนมาจากอำเภอพานทองเมื่อสักครู่รถอีกคันหนึ่งล่าสุดที่เข้ามาค่ะคันที่สองที่เข้ามาแล้วปิดประตูใส่เราเลยอ่ะ
เป็นกล่อง อ่าใช่แต่ไม่ใช่เป็นหีบเลือกตั้ง
ใช่
ไม่ได้เป็นหีบเลยอ่าไม่เป็นไรทีมงานยังไม่ต้องเจาะเข้ามาฮะถ้ายังไม่ได้สั่งกลับมาตรงนี้
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ กลับไปที่จันทบุรีก่อนฮะกำลังประเด็นสำคัญจันทบุรีและเจาะไว้สองจอ
จันทบุรี
ประเด็นก็คือจันทบุรีเนี่ยเมื่อกี้ที่กำลังพูดบัตรเขย่ง
ค่ะ
แล้ว จันทบุรีมันมีมุมแปลกอะไรป่ะกำลังจะบอกเรื่องที่เราเล่าสองจอเนี่ยคือเรื่องที่สุพรรณบุรีกับชลบุรีเขตสามคุณผู้ชมฮะอย่างเมืองจันทร์เนี่ยเขาบอกทำไมบัตรไม่ขนมารวมกัน
อืม
แต่ปรากฏยังเก็บเอาไว้ที่เดิม
ค่ะ
ส่วนเข้าใจว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวชลบุรีกำลังจะอ้างว่าวันนี้ขนให้แล้วไง
อืม
เอามารวมกันแล้วแต่ชาวบ้านดูเหมือนกับชนเนี่ยเขาสงสัยทำไมขนกลางดึกจันทบุรีสงสัยว่าทำไมเอาเอาไม่เอากล่องมาเก็บรวมทั้งที่จุดเก็บกล่องห่างหกสิบกิโลมันก็มีคลิปที่เจ้าหน้าที่พยายามอธิบายให้ฟังใช่ไหมเรื่องการเก็บกล่องที่ทำไมมันล่าช้าไปถึงสองวันนี่อ้าวเดี๋ยวดูคลิปหน่อยนะฮะ เพราะเขาบอกว่าทำไมไม่ย้ายกล่องไปเก็บที่ศูนย์รวมห่างกันแค่หกสิบกิโลเท่านั้นเอาขอคลิปหน่อยชาวบ้านอัดคลิปไปดูหีบที่อำเภอ
ผมไปไล่ช้างอยู่แก่งหางแมวเนี่ย แป๊บเดียวขับรถไปก็ไม่แป๊บใช่ไหม ชั่วโมงเนาะ ถ้าเดินมาล่ะ เดินมาที่หนึ่งวันถึงอันนี้สองวัน อะไรนะ ผมขับรถมาถ้าเป็นยาเสพติดถ้าใครเอาคิ้วไปป้ายปั๊บนี่แม่งติดคุกเลยนะ ผมจะดู หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมี เทป เนี่ย
ชาวบ้านจะเริ่มดูหีบกันแล้วตอนนี้แต่จันเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมหีบไม่เอามารวมกันตั้งแต่วันแรกทำไมเอามารวมกันช้าล่าสุดเอาช่วงเย็นหน่อยฮะและเดี๋ยวจะไปดู
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่
เทปถูกไหม เทปครับเทป อ่า แล้วสองเนี่ยจะต้องมีลายเซ็นเนาะกำกับไอ อ่าหนวดกุ้งอ่ะเขาเรียก เคเบิลไท เคเบิลไท
อ้าวล่าสุดดูบรรยากาศตอนเย็นหน่อยฮะปรากฏชาวจันทบุรีที่มาประท้วงเรื่องหีบอ้าวบรรยากาศเลยเมย์เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศค่ะในช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าประชาชนทักท้วงเรื่องกล่องคะแนนหลายอำเภอที่ส่งมาล่าช้าอย่างที่บอกก็มีเจ้าหน้าที่เอากล่องคะแนนจากอำเภอแก่งหางแมวมาส่งที่จังหวัดทันทีเพราะว่าถูกชาวบ้านกดดันหนักนะคะพอกล่องมาถึงประชาชนก็แห่เข้าไปบันทึกภาพแล้วก็ตรวจสอบกล่องว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
Cable tie ชาวบ้านดู
ใช่ค่ะ
cable tie
ก็ปรากฏว่าตอนตรวจสอบเพราะว่ากล่องคะแนนบางส่วนฉีกขาดระหว่างการขนย้ายไม่ว่าจะเป็นใบปะหน้าที่บริเวณบนกล่องทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจ
มันถูกตัดนะเม
ใช่อันนี้พูดถึง cable tie ค่ะเพราะว่าประชาชนบอกว่าสิ่งที่ไม่ไม่โอเคเลยก็คือประชาชนสามารถเก็บ
เออ
cable tie ค่ะ ได้ซึ่งมันหล่น ประชาชนพบ cable tie ลักษณะถูกตัดจนขาดทิ้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลาอเนกประสงค์ของกกต.จันทบุรีสามชิ้นประชาชนเลยเอามามอบให้ผอ.กกต.จันทบุรีผอ.เขาชี้แจงบอกว่า
เออ
cable tie ที่ขาดเกิดจากการลากกล่องระหว่างขนย้ายทำให้ cable tie อาจจะขาดเองแต่พอประชาชนถามว่า cable tie มันมีเลขประจำอยู่เป็นของกล่องคะแนนไหนที่หลุดออกมาผอ.กกต.บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเพราะกล่องมีอยู่จำนวนมาก
ทำไมเคลื่อนย้ายแล้วกล่องแตกง่ายขนาดนี้วะ
มัน เออคือมันขาด
ล่าสุดเอาฟังเสียงที่ชาวบ้านหน่อยดิชาวบ้านประท้วงเรื่อง
ค่ะ
cable tie เลยจันทบุรีก็โดนอีกเหมือนกันอ้าวและจันทบุรีด้วยความเคารพภูมิใจไทยกินหมดนะฮะใช่ไหมเมย์
ใช่จาก
คว้าแชมป์หมดเลยสามจุดอ่ะฟังฟังเสียงประท้วงหน่อยดิ
ใช่ค่ะ
รอยรอยเป็นเป็นรอยตัดหรือเปล่าครับเนี่ยรอยตัดหรือ
ที่ไหน มันรอยตัดมันหักครับมันหักครับมันหักครับใช่มันลากมันน่าจะเกี่ยวรถเมื่อกี้
รอยตัด
เพราะว่าลากลากกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ติดใหม่
เออเจ็ดพันล้านเลิศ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 
ครับครับพอลากลากมันน่าจะเกี่ยวกับไอ้ตรงตรง
พอครับเนี่ย
เพราะมันอย่างนี้ครับคือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะติดที่ฝาที่ตูดด้วยตูดตูดอ่าครับตัวที่ตูดครับที่หลุดเพราะมันลากไงบางทีมันไปเกี่ยวอ่ะ ครับมันจะมีสองตัวเห็นไหม ตัวบนเนี่ยฝาตัวบนเขาจะล็อกไอ้ตัวล่างเนี่ยมันก็จะเป็นฝาเหมือนกันเพราะบัตรมันเป็นหีบบัตรพับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะล็อกปิดเหมือนกัน ใช่ ครับต้องซีลด้วยเหมือนกันแล้วต้องติดด้วยเหมือนกัน
ซีลมาจากข้างล่าง
อ่าถูกต้องครับ
มันซีล
อันนี้ขาดอันนี้ขาด และที่ที่
อ๋อ
ก่อน
ใช่ครับอันนี้ของของผมเป็นนี่
อ๋องั้นก็แก้ไข
ของผมจะเป็นของผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้
เนี่ยอะไรที่มีฝาปุ๊บเนี่ยมันจะถูกล็อกหมดเลย
อันนี้ไม่ใช่ของของแกะแมวที่ผมมา
ใช่ครับมันมันไม่ได้
คุณผู้ชมครับผมขอพักตรงนี้สักครู่และเดี๋ยวกลับมาจันทบุรีเห็นบอกตอนค่ำชาวบ้านมารวมตัวกันใช่ไหม
ใช่
ออกเมื่อชาวบ้านขอนับคะแนนใหม่และพิรุธเรื่องกล่องเก็บคะแนนทำไมขนย้ายช้าอ้าวเปิดภาพล่าสุดตอนค่ำหน่อยฮะ เออนฤทธิ์ไปเกาะติดใช่ไหมชาวจันทบุรีเห็นบอกว่าทยอยกันมาแสดงความไม่พอใจการทำงานของกกต.คุณผู้ชมฮะรวมทั้ง เราเองเนี่ย ได้ไหมครับ ไวสักนิดหนึ่งนะฮะ ภาพตอนกลางคืนครับ เอาขึ้นจอมา เนี่ยฮะเอายังไงเม
ก็ทางด้านของประชาชนค่ะก็ไปเกาะติดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตอนกลางคืนนี้นะคะปรากฏว่าบรรยากาศช่วงค่ำค่ะประชาชนจันทบุรีเป็นร้อยเลยนะคะไปประท้วงและเรียกร้องให้กกต.จันทบุรีจัดการเลือกตั้งเออไม่ขออภัยจัดนับคะแนนใหม่ทั้งหมดสามเขต
อย่าแหวงอย่าแหวงเขาแปะป้ายขอภาพตอนขนเคเบิลไทแล้วขาดเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นจอที่สองเลยครับ
ค่ะ
แกนนำประชาชนว่ายังไงบ้างเมวันนี้อย่างคุณนิติกรเขาคาใจใช่ไหมว่าจันทบุรีรู้สึกไม่พอใจการทำงานการเคลื่อนข้อพิรุธการเก็บหีบบัตรหลังจากเลือกตั้งวันที่แปดเจ้าหน้าที่ควรจะส่งหีบบัตรทั้งหมดมารวมที่จังหวัดแต่บางหน่วยกลับเก็บหีบบัตรค้างคืนตามที่ว่าการอำเภอต่างๆจึงทำให้สงสัยเรื่องความไม่โปร่งใสและชาวบ้านเลยมาล้อมกันเนี่ยนะฮะแต่เห็นบอกคลี่คลายแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่เอาฟังเสียงหน่อยนะลิเขาจ่อไมค์เขาตะโกนว่าอะไรขอฟังหน่อยดิ
สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับพี่น้องทุกคนครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่น้องจันทบุรีของเราน่ารักมากนะครับเอาละครับพี่น้องครับยังไงก็ยืนยัน
ฟังเสียงคุณนิติกรหน่อยฮะเพราะเขารู้สึกว่าการแช่ไว้ที่อำเภอเขากลัวว่ามีการเปลี่ยนหรือเปล่า อ่าเปิดคุณนิติกรหน่อย
ต้องเอาความบริสุทธิ์พรรคที่เราเชียร์จะแพ้หรือชนะเราไม่ได้สนใจเราสนใจเพียงแค่ว่าคุณต้องเอาความบริสุทธิ์ความยุติธรรมเนี่ยกลับคืนมาให้กับพวกเราเท่านั้นเองครับซึ่งมันไม่มันไม่ balance กันสมมติบัตรดีหนึ่งแสนนะฮะคะแนนรวมของผู้รับสมัครแต่ทั้งหมดมันก็คือหนึ่งแสนแต่นี่มันกลายเป็นหนึ่งแสนห้าพัน มันบวกมาจากไหนและที่สำคัญครับพอเราเข้าไปดูในกกต.เขาให้เราดูเนี่ยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือซึ่งลงทุนไปตั้ง เจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ย ให้คำตอบเราคือเกิดการชำรุดมีการแกะ ทั้งๆที่เป็นสถานที่ที่เก็บไว้แล้ว ผมอยากให้กกต.เนี่ยเปิดทางให้มีการนับคะแนนใหม่ซึ่งผลแพ้ชนะคะแนนจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราไม่ทราบเราไม่รู้
สั้นๆเห็นบอกว่าผู้สมัครเขตหนึ่งกับเขตสองพรรคส้มเขาก็มาด้วยเพราะแน่นอนเขาแพ้ในเขตนี้ถูกไหมฮะเมย์เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาว่าเขาอยากจะมาให้กำลังใจพี่น้องเมืองจันทร์ฟังเสียงผู้สมัครพรรคส้มหน่อยฮะเขตหนึ่งกับเขตสอง
วันนี้เนี่ยต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาครับว่าพอคะแนนมันออกมาอย่างนี้เนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจกับทางกกต.ซึ่งผมก็พยายามย้ำเรื่องนี้กับทางกกต.ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยในเมื่อมันเกิดขึ้นมาจากกกต.เนี่ยสิ่งที่จะรับผิดชอบได้ดีที่สุดคือกกต.ต้องรับผิดชอบตัวเองหมายความว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมรวมถึงสร้างความโปร่งใสให้มันเกิดขึ้นจริงโดยการที่ นับคะแนนใหม่
ค่ะก็
ล่าสุดเห็นบอกว่าติดตั้งกล้องวงจรปิดและเมเฝ้าหีบนะฮะหลังจากถูกย้ายมาที่กกต.ส่วนกลางเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมแช่เอาไว้ที่อำเภอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันภาพติดกล้องวงจรปิดครับ แล้วก็ตอนนี้แปะป้าย <coughs> นับใหม่ ภาพช่างติดวงจรปิด